วัสดียามมื้อเช้าค่ะ ยายเอริสกสิพาหดน้ำต้นไม้ ดังไฟ โอ้ย อากาศสดชื่นแจ่มใส สวัสดีเด้อค่ะ ฟังเสียงนกเสียงกา ยายเอริซสิพาดังไฟดังไฟ ยายเอริซสิเป็นคนดังมื้อนี่ ยายเอริซเป็นคนดังเด้อค่ะ มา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  ทางใดล่ะ แม่หดน้ำต้นไม้ ยายเอริซหดน้ำต้นไม้ ลมพัดจังเลย ลมพัด <laughs> ยายเอริซพาหดน้ำต้นไม้ พี่น้องค่ะ หด อันนี้ก็ต้นบักเขียบ ต้นบักเขียบเนาะค่ะ เพื่อนเพื่อนค่ะ สวัสดีเด้อ สวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีจ้าพี่มาร์ค พี่เอไอเจ้านาย สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเหนือใต้อีสานเด้อจ้า เพื่อนค่ะ เช้านี้ยายเอริสก็ตื่นมาเป็นคนดัง เป็นคนดังให้นกให้หนู หดน้ำต้นไม้ค่ะ หดน้ำต้นไม้ หดน้ำต้นบักเขียบ อันนี้ต้นบักเขียบ น้ำต้นบักเขียบผักอีเลิศ ผักใบชะพลู นี่คือกิจกรรมยามเช้า ต้นใบชะพลู หดต้นมะเขือ ต้นไม้ต้นไหลเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ยายเอริสกับหัวก็ตื่น ตื่นสายคือเก่า เพราะว่าอากาศค่อนข้างแน่เนาะค่ะเนาะ ลมสิมาอีกแล้วเด้อเนี่ยเพื่อนๆค่ะ ลมจะมาอีกแล้ว หดต้นไม้เรื่อยไปเนาะค่ะ ทักทายเพื่อนๆไปนำ หดต้นไม้ไปนำ สุผู้สุคนเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ มีความสุข มีความสุข หดต้นไม้ยามมื้อเช้าก็สดชื่น แม่นบ่ค่ะ อันนี้ก็บ่เช้าปานใดดอก 8-9 โมง 8-9 โมงจ้า หดต้นบักเขียบ เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ได้หยังกินเนาะจ้า ได้หยังกิน ได้หยังกินแลง ยายเอริสสิเอากล่องข้าวไปนำเด้อ ยายเอริสบ่ทันได้นึ่งข้าวอยู่ สิเอากล่องข้าวไปหาหมู่เจ้าพุ้นล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ